มาเจอแอนเนี่ยจะด่าให้ดูคนมาด่า เอาเจ้าเป็นเจ้าของ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอเจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมธงชัยเบนซินเล็ก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการบินพารามอเตอร์นะฮะ ของทีมร่มบินขอนแก่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราเจอกันที่ เอ่อ เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม ก็ทีมงานกำลังเตรียมความพร้อม ในการ บินพารามอเตอร์ใน ครั้งนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือมุมโสเลของพวกเราครับผม
เข้าเพื่อนคน
แก๊งแก๊ง นินทาคน แก๊งเว่าพื้นคน
อันนี้จะได้ยอดไลค์ได้
คันคัน คันคันว่าจำเป็นกับว่าเว้า
อันนี้แฝดผู้พี่อันนั้นแฝดผู้
เห็นว่าจำเป็นกับว่า
ขาย
กลางแฝดผู้น้อง
น้อย
ขาย
ขายล่ม
ขายล่ม
ราคาถูก
อันรุ่นนี้รุ่นนี้ยังครับคือหลายสี
อันนี้
สายลุง
เจสายลุง
ราคาถูก
บินคือคืนบินเราเห็นชัดเจนเลยนะ
อ่า
ไม่ว่าจะไปกระทบกับ background สีไหนก็จะชัดเลย
เครื่องลมร้อนลมร้อน
เออน้อยน้อย
ลม
โดดมาจากพูน
น้อยน้อย
ครับ
ไอ โตเอานี่ขึ้นไปปล่อยลงให้เฮาในด้าเขาสิถ่ายคลิปให้
เฟื่อนนะ
นี่ได้ปล่อยลงเนี่ย
ปล่อย ปล่อยเอารถ
ปล่อยลง
ปล่อยเอารถ
จิมแจนเขาเดี๋ยวเฮ็ดปล่อยลงจะมันไปไกลปานใด
ปล่อยเอารถ
เขาสิถ่ายคลิปให้
ผมว่ามันบ่ลงมาหรอกมันค่าอย่างนั้น โอเคครับผมเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ เอ่อทีมงานเตรียมความพร้อมครับผม
ใจบุญไปบุญแล้ว
อาจารย์ตัวครับผมอากาศเป็นยังไงครับผมอาจารย์มานี่
อากาศ
พร้อมบินไหมครับ
โอ้มัน อัน บ่พร้อมบินมันได
มันครึมบ่ครับนะ
มัน มันเป็นลมอันๆอยู่จังน้อย
อ๋อ อันนี้พร้อมลงเสมอเล่นบ่ครับเมฆครึมครึม
ต้องรอบ้างไงมันมาร่วมกันอยู่ม่องนี่กัน เก็บของกินเบียร์
เดี๋ยวตกตกไปรอบนึงแล้ว
แต่ว่าบินได้เลยบินปุ๊บก็
นะครับ
ลงเลย
นะครับ
แต่ว่าคิดว่าบ่ตกกับแถวเอา
บิน แต่ว่าเดี๋ยวว่าล่มมาทางนี้ มันฆ่าเขามั้งผมว่าอาจารย์เพราะว่ามันแม่ตีมาทาง
แต่มันก็พอพอเอียงได้อยู่นะ
ครับ
เอียงได้อยู่แต่ไปตั้งกลางๆหมด
ตั้งถ้าแย่งไปยังทีไปเลยครับอาจารย์ โอ้ลงยันครับผมใบทองคำ โอ้
พารามอเตอร์เครื่องนี้ได้การปลุกเสกด้วยอาจารย์ประทีปครับผม จะบินเข้าป่าจะบินตามเขาไม่ต้องกลัวครับ เพราะลงอักขระไว้เรียบร้อยแล้ว
ลงแล้วกันแล้ว
ยกเว้นอย่าลงน้ำ
กันเฉพาะบนบกบนอากาศนะครับ
บกโดด
สองห้าศูนย์ ท่อ เครื่อง โพลินิทออันนี้สองร้อยห้าสิบเลนป่ะครับนี่
สองร้อยห้าสิบ
ไม่ได้แปลงใช่ไหมครับ
อ๋อเดิมทีมันจะเป็นไอ้เครื่องยนต์ทอสองร้อย
อ๋อ
แต่อัพเป็นชุดทิศขึ้นมาใหม่
อ๋อ
อ่า เป็นจะมีฝานะฝาหลัง ฝาหลังฝาหน้า
อืม
อ่าแล้วก็เฟือง balancer เป็นจะเป็นตัวปั๊มน้ำนี่มันจะไม่มีครบชุดมาให้หมดเลย
ครับ อ๋อ
นะเป็นชุด ลงทุนก็
จักหมื่นครับอาจารย์ชุดคิด
ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นบาท
โอ้โห
รวมเบ็ดเสร็จ
ราคาหลายกิโลอยู่นะ
ครับครับหลายหลายหลาย
ราคาราคาหนักเหมือนกันนะ
แต่ว่าก็ได้กำลังที่
แลกครับแลกมาด้วยกำลังที่
กำลังเหลือ
เหลือๆนะ มันก็ถือว่าคุ้ม
ๆแต่ว่าสองสองร้อยก็โอเคแล้วแต่ว่า
ครับ
สองสองร้อยสองร้อยเรานี้ต้องมีการบินแล้วก็ต้องเทสดูวัดรอบความร้อนของเครื่องด้วย
อืม
แต่ว่าสองร้อยห้าสิบนี่ไม่ต้อง
ครับสองร้อยมันจะไม่มีหม้อน้ำนะไอเสื้อมันจะเป็น
อ่าใช่ใช่อันนี้ในบิน บินระยะทางไกลๆนี่เป็นร้อยโลนี่
ครับ
ลงมาจอดนี่จับเล่นได้
อืม
อุ่นๆ
ครับ
อืม
ก็อยู่กับอาจารย์มาหลายปีแล้วเนาะเครื่องนี้เนาะ
หลายหลาย หลายปีแล้วหลายปีแล้ว
อยู่มาหลายปีแล้วโอ้สามล้อครับสามล้อ สามล้อไทย
รถไทยประดิษฐ์
เอออันนี้สามล้อ ลูกครึ่ง
ลูกเคย
ลูกเครื่อง
ท่อนล่างร้อยยี่สิบห้าท่อนบนร้อยห้าสิบ
โอ้ เมื่อกี้ใบทองลงอักขระครับวันนี้ใบ
สงสัยจะหนาไปนิดนึง
ใบใหม่
สีดำปื้ดเลย
ใบใหม่ถือ เข้าเมา
หนา
จอดโดนบ่นี่
จอดโดน
จอดโดนครับเบาเน่งของเรา จากทีมขอนแก่น
เจอกันบนท้องฟ้าครับผม
อืม ไปตั้งลำพุ่นมันบ่นี่ ย้อนแสงครับท่านผู้ชม อาจารย์ตัวของเรากำลังเตรียมล่มครับ ย้อนแสงครับขออภัยเด้อท่านผู้ชมมุมนี้
แลนด์ตัดแลน
คุณนี่ยังครับอาจารย์นี่เขาเอิ้น ดากอนติ โอ้ นี่ติแต่โอ้นี่ติ คนมาคือไอ้ไอ้มดดำ ใส่ยี่สิบบ่ครับอาจารย์ โอ้ก็ส่งหน่อยเลยครับ แม่นบ่ ลมมา ลมกระโดดเขามาครับ ลม ตอน สี่โมงสามโมงแรงสี่โมงแรงลมมาฟังพี่ครับยางสมุด ก่อนฝนมา พอแต่ฝนมาลมนิ่ง แล้วก็พอลมมาก็โตนเขาครับผม ลมโตนเขา อันนี้ลมนี่ยังครับเนี่ย
รามาสองครับ
ล่ามาสอง
ร่มดูเด็กยังไม่ซ่อม
โอ้ลามาสองโอ้เนื้อยังกิ้งกิ้งอยู่ตัวนี้
ดูเด็กขาดยังไม่ได้ซ่อม
เนื้อยังสวกแสกสวกแสกอยู่เสียง
พอแกกอยู่ตัวปีกแล้ว
ปลายปีกเด้
ไปปีกแล้ว ขึ้นปั๊บปีกลางขึ้นไปปีกหมดตัวย่อหลด
เด้ เอาลองเบิ่ง
ไปอย่างเรือคือความงาม
ไปครับไปเอาเครื่องมาบิน
เอาขึ้นบนนี่ว่าเนี่ย
ขึ้นเลย ถ้าได้เว้ากันทางพุ่น
ช่องเจ็ดแปดที่เราอะ
แบตไปเบิดเด้อ
เย่รถนี่
ซาดไปเต็มๆมาไว้หน้ารถเบิดไปแบตเสื่อมมาเลย
ผมยังไม่ได้ใส่เลยเปิดเปิดบ่ติดเลยไหม
ชาร์จกระตุ้นไหม
เห็นบ่
เช็คเบิ่ง ไฟอยู่แบตมันมัน มีไฟอยู่
ว่าเจ้าของเห็นซื้อของถือคือว่าอะไรวะซื้อหกไหล
อืม
นี่คือกันตัวละสามร้อยสี่ร้อยอันนี้
นี่เห็นบ่
ไปซื้อแพงไงเพีย
ไม่ได้บินตัวนี้ได้กันเลย
เด้ คืออยู่สนามดีอยู่
อากาศบ่ดี ผมว่าวันนี้มันฮอดเวลาสิบินมันก็จังซี่แหม ยังไม่เช้าอากาศดีโพดเฮ็ดเวียกตัวหลายเจ้าของ
เออ
ไปยังไปหาเราเล่าเรื่องมากไปยังแบกเครื่อง
ตั้งอย่างนั้นแสงมันได้พอดี
ล่มแล้วอ่ะ ใช้ลมนี่ติ
นี่ ต้องซองมาพี่
นี่ลมเล่าหันเรามานี่ มามันไปดูกัน มาตะเกียบ เอาไปยังแบกเครื่องเจ้ายังเฮ็ดได้สักอย่างไหม สวยสวย
แสงมันได้พอดี
แม่แสงมันได้ไหม
ครับผมมาด้วยกัน
ยับเขาไปอีกไปยี่เทียบเขาขึ้น
เสียงข่อยที่ส่งหนัก
ยับเขาอีกยับเขาอีก
นี่ยังนี่
ไม่ทีทีนักนักเรียน ก็ได้บินเมื่อคืนตีขา
ทดสอบสนามครับ ก็ย่อนเสียงมา ทางนั้นขึ้นก้อนติ อ่าไปเลยครับ
ก็ได้เก่งกัน
คือถือขวานก็ยัง
ไม่ได้ เมื่อคืน ไม่ฟาดหนักแค่
ตีใบนะตีใบเขาจะเกิดว่าตีใบ
ที่ไม่ขึ้นฟาดหน้าแข้งนะครับ ไอ้ระดับระดับอาจารย์กตีด้วยครับเด้อ
พร้อมไหมครับพร้อม เจ้ารูยืนหรืออยู่ ลู ลูลูยืนหรือลูเนาะ ไปครับเบาเน่งครับผม เบาเน่ง ร่มบินขอนแก่น แรงอยู่นะ ขึ้น ขึ้นแบบ อาจารย์ตัวครับผม ดึงบ่ไหว ตัวได้ครับอาจารย์ อาจารย์ตัวของเรา
ก็หลายก็เห็นเด้อ
แน่นครับ แน่น โอเค นั่น <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เอาแล้วขยกขยกแล้ว สุดยอดครับผมอาจารย์ตัวล่มบินขอนแก่น อ๋อคือว่า
ตี เนี่ยของมันเนี่ย
พี่ของขลัง อัคระ
ของขังขึ้นใจหน่อย
ท่านนี้เอาคืนมั้งครับอาจารย์
ไม่เป็นไร
เขาของอาจารย์มันตัวมันยี่สิบสี่ดิครับ
บ่แม่นดอก
มันก็ยังหน่อย
มันยี
ผมไว้ประมาณยี่ยี่สิบสองบ่เกินยี่สิบสองนี่นะ กระเป๋าหมดบ่ครับอาจารย์คืออ่าน
ว่างตีไปแล้ว
ตีไป <laughs> ตีไปทีละท่อ
เบิ่งในละสายของบ่ของ ไปจะไป
นั่นฟองเด้
นั่นแล้ว
ครับอะไรอยู่มือครับเนี่ย
ตีนะแข้งบินไม่ขึ้น
นั่นนี่สตาร์
โอเค
ดึงดึง
ดึงใช่ไหมครับ โอเค ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ ไว ไว ไปแล้ว อาจารย์ประทีปครับผม ย้อนแสงลงไป สวยงามครับผมสวยงาม สวยงามย้อนแสงครับผมท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ ย้อนแสงแต่ก็สวยไปอีกแบบครับ สวยไปอีกแบบ บรรยากาศช่วงห้าโมงเย็น แล้วไม่ทัน
ทำไมลงเร็วอ่ะ ทำไมเอาไปแล้ว
สุดยอด <laughs> ย้อนเสียง เราต้องไปทางนี้แล้วเขาต้องยับช่องไงแล้ว ครับสวัสดีครับครับผม <laughs> พาดมุมนี่โคตรงามเลยวะ ผมมีว่าเว้ากับเล่าวะ โอ้โห บินเข้าแสงไฟแล้ว อาจารย์ประทีปกำลังตั้งลำมา landing ครับผม ก็ลมช่วงนี้มาอีกแล้วครับ ลมกระโดดเขามาแล้ว สวยงามมาก ลมคือส่งเริ่มแห้งมากแห้งมาก เป็นยังไงครับผมอาจารย์ลมด้านบน
เอ้ลมหลังเขามาแล้วต้องต้องลงได้เลยเพราะ
โอ้
ไอ้มัน
นี่เนาะ
สะบัดหน้าดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้
ดูกล้วยลมครับ
มันมันสวยสวย ขนาดวิดีโอก็ยังสวยมันงามเนาะวิดีโอเท่านี้เนาะเอาเอาลมเอาลมมาถ่ายรูป
แม่นครับ แสงมันกระทบเขาพอดี
ตาตัว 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 มาเนี่ย
พ่อใหญ่ตัว
เครื่องโชว์เครื่องโชว์เออเออนั่นแหละ เดี๋ยวเครื่องโชว์เลย
ไอ้โบ ตกใจเว้ย
คิดว่า
หนึ่งสองสาม
เออเออ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไปที่เทียมมุ่งเจ้า
หนึ่งสองสามหมดแล้ว
โอ้กูหม โอ้ยบังภูเขาแล้วครับ หมบังภูเขา
เอาสีข้าถางให้ดอก
เออ
ไปไปจ้า
ให้เห็นสีหมนะอันอันหนึ่งสอง มันได้สวยสวยไหมเอามาดหลายๆนะเออเอา เอามาดเอา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกท่านึงอีกท่านึง
ได้ยัง
จบคลิปน้ำเด้อ
อีกท่านึง
จบจบคลิปแล้วมันบ่
<laughs> No, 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 no.
จบคลิปแบบไหน
<laughs>
ขอนแก่นบินขอนแก่นบินขอนแก่นบินบินบินโอ้ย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  ก๊อปมาครับ ก๊อปมาแต่ก๊อปไม่เหมือนหรอก
ที่ทำไปยูทูบเบอร์เขา